รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการเกษตรไทยหัวใจลูกทุ่ง
หัวใจลูกทุ่ง
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ผมตลกข้าวแพะถั่วแระเชิญยิ้ม
ผมอาจารย์นนท์คนรอบรู้ครับ
ครับผม
วันนี้เราก็พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส
วันพฤหัสนะครับ
เปลี่ยนแปลงนิดหนึ่ง
โอ้ไม่เป็นไร
นะครับ
อะไรก็สามารถเปลี่ยนแปลงกันได้หมดในทางที่ดีนะอาจารย์เนาะครับผม
ครับ ที่ดี พบกับรายการเกษตรไทยหัวใจลูกทุ่งทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส ผมกับพี่โตและจะมาพบกับท่านตั้งแต่เวลา ก็เปลี่ยนไปนิดนะ
เปลี่ยนอีกเหรอ
14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที
ใช่
เลทไปสักนิดหนึ่ง
เลทนิดเดียวไม่เป็นไร
ให้คุณลุงคุณป้ารุ่นพักผ่อนทานข้าวเสร็จก็งีบสักครึ่งชั่วโมง
ครับผม ครับผม
ตื่นมาเจอใคร
เดี๋ยวนี้ จะเจอตลกเขาแพ้โทรเชิญยิ้มมา
<laughs> เพราะว่ารายการเรานี่มีสาระเกษตรและ
และ
บทเพลงเก่าๆ
โอ้ยผมลืมไปเลยเนี่ยว่าเกษตรไทยหัวใจลูกทุ่งเนี่ยคำว่าลูกทุ่ง
ไม่ ใช่
นะครับมันกว้างใหญ่ไพศาลเสียเหลือเกิน
ท่านผู้ชมครับพอดีพี่โตแรกนี่แกจิตอาสา รับงานจนเบลอไปหมดแล้วไปงานบุญงานแต่งและที่ผ่านมา 3-4 เดือนก็ศิลปินเสียไปหลายท่าน
โอ้โหหลายท่านมากครับ
เนาะ ไปทุกงานครับ ร้องเพลงได้สักงานไหมไปไหน
ออกไปงานโดยมากงานศพไม่ค่อยได้ไปร้องเพลงครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ผมเห็นงานสอนเพชรงานคุณไวยพจน์เนี่ย
อ๋อ
เขามีศิลปินไป
เขามีเว ทีจัดตั้งให้สำหรับศิลปินที่จะไปแสดงมุทิตาจิตให้
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ
ผมว่า มันเป็นเขาเป็นปูชนียบุคคลไม่ใช่ว่าไปงานศพแล้วไปเศร้าโศกกันผมว่า น่าจะเปลี่ยนบรรยากาศ
อยู่ บางท่านเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยถ้าฉันเสียไปนะอย่าใส่ดำนะ ให้ใส่แดงให้ใส่ชมพูเลย
ท่าน
แล้วก็ถ้ามีกองยาวได้ทำให้ฉันนะ
น้าดมชวนชื่นไง
ใช่เอามีตลกก็เอาตลกมาเล่นนะเอาฉันเป็นครูเพลงอ่ะ
<laughs> ผมจำได้
ก็ต้องเอาร้องเพลง
ต้องร้องเพลง เอาเพลงท่านมาร้อง
ฉันครูกองยาวก็เอาเรื่องของกองยาวมาตีกันอะไรกันซึ่งมัน นานาสาระ
โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับผม
นะ ครับพบกับเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส
ครับ
ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที
อือฮึ
นะครับส่วนวันศุกร์ก็ยังเป็นของอาจารย์พลเขา
ฮะ
อาจารย์พล
อาจารย์พล
คนเกษตรอ่ะ
อ๋อที่มีหมอจูด
นั่นแหละเขาก็อยู่ใน วันศุกร์เวลาเดียวกับเรา
แล้วหมอจูดยังอยู่ไหมอ่ะ
หมอจูด หมอชุดไปพักผ่อนซะแล้ว
เนี่ยหมอประจุสอ๋อแหมพูดให้มันชัดๆไปเลยเสียชีวิตแล้วนะครับด้วยโรคภัยไข้เจ็บแล้วทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าธรรมดานะครับถึงแม้เราเป็นศิลปินแขนงไหนถึงจะมีนักวิชาการแขนงไหนก็แล้วแต่ถ้าชีวิตคนเราอ่ะไม่ดูแลตัวเองบ้างมันก็จะเกิดอะไรโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมานะอาจารย์นะ
ครับ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องของอาหารการกินก็สำคัญเรื่อง
ใช่ครับ
การออกกำลังกายก็สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะเป็นพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยเคมีมันไม่ได้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยก็อันตรายเหมือนกันนะครับผมจะบอกไว้ก่อนว่าเพราะฉะนั้นใดๆก็แล้วแต่ครับท่านต้องรักษาสุขภาพของท่านให้แข็งแรงนะครับเพื่อที่จะต่อสู้ในวันพรุ่งนี้
ใช่ใช่ เยี่ยมมากเลยครับ
ครับผม
รายการเกษตรไทยหัวใจลูกทุ่งเนี่ยเดี๋ยวผมย้ำอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยว มิตรรักแฟนเพลงอาจจะลืมกันไปบ้าง
ครับ
พบกับเราแล้วก็รายการเกษตรไทยหัวใจลูกทุ่งเนี่ยในช่องเกษตรนำไทย
ครับ
หมายเลข53ในระบบจานส้ม
จานส้ม
IBM และ
ครับ
CZ Vision
ครับผม
ส่วนจานดำล่ะรับได้ไหม
เอาได้สิ
จานใหญ่ๆอะรับได้ไหม
จานใหญ่ๆที่มีเป็นตะแกรงใช่ไหม
ช่องอะไร ช่องอะไร ใช่
โอ้โหอาจารย์เนี่ยมันลองความรู้ผมเลยอาจารย์ถ้าอาจารย์จำไม่ได้อย่ามาถามผมอย่างนี้
ช่องอะไรช่องอะไร ช่องอะไร
เอาบอกเขาไปเลยสิจะมาอะไรนักหนาเนี่ยอาจารย์
แหมนึกว่าจะจำได้
โอ้โห35เนี่ย
เฮ้ย
53 นี่ไงผมขาดเบอร์หนึ่งไปเท่านั้นเอง
135 เขาล้อเล่นพี่ตัวแรกแกจำได้
ครับ
ในระบบจานโปร่งใหญ่ๆที่พี่ตัวแรกบอกเมื่อกี้
เป็นตะแกรงนะ
เขาเรียกตะแกรง
อ่าฮะ
จานใหญ่สีดำครับเขาเรียกซีแบนหมายเลข 135พบกับเรา
ครับ โอ้ สองคนแน่นอน
แต่ถ้าจานเล็กๆสีส้มๆ IPM หรือ CZ Vision 53
โอ้โห
สลับเลขกันนิดเดียว
สลับเลขกันนิดเดียว
เวลาเดียวกันนี้เหมือนกันได้เลยครับ
อันนี้เราอย่าหาว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแล้วแต่นะครับดวงใครดีก็ดวงใครได้ก็แล้วไปนะครับ135กับ35กลับกันนิดหน่อยนะ5335
หวยบอกหวย
เปล่าโอ้โธ่ เราไม่ใช่หมอ
ข้าง บน135
ข้างบน
ข้างล่าง 53 อ๋อ
ก็กลับกันนะจะแทงไงก็เอาเขาแค่ค
พูดเล่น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 ครับ
ุณเล่นนะครับแหมทีวีเขายังพอวันที่1วันที่16นี่เขาตะเวนหาเลยนะ
เออใช่ใช่
อ่างน้ำมนต์ที่ไหนดีเขาจะปังออกมาเราก็หากมีโอกาสเราก็จะนำมาเสนอได้
ใช่ใช่ ขนาด รถจอดข้างทางนะ
ทำไม
หมาไปฉี่นะ นักข่าวมันยังไปถ่ายทะเบียนรถมาเลยอ่ะโอ้ผมว่าเอ๊ะยังไงเนี่ย
วันนั้นหมาขาขาดข้างหนึ่งมี3ขา
เออ เออ
ทะเบียน883
เหรอ
มันก็เขาก็คิดกันถูก
โอ้ดูดิ
หมามี3ขา
เอานะครับโชคใครโชคมัน
เอ้า โชคใครโชคมานะครับแล้วแต่วาสนา
สนุกสนานกัน16วันครั้งหนึ่ง แต่แน่ๆที่สุด
เนี่ยเห็นไหมไม่ขาดนะวาสนาที่ไหนเล่า
ผมรับมุกไม่ค่อยได้
วาสนา
วาสนา สะดุ้งด้วยไหมเหมือน
ต้องจ้า เฮ้ย พอแล้วแต่วาสนา
แต่
วาสนา
ถ้าจะซื้อก็ให้ซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
โอ้
อุดหนุนรัฐบาล
ผมอาจารย์ผมบอกตรงๆนะ
ทำไม
ผมเกลียดรัฐบาล
ทำไม
ผมชอบใต้ดิน
โอ้เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่พูดไม่พูด
โอ้ไม่พูดถอนไหมอย่างนี้ต้องถอน
ถอนต้องถอนต้องถอน
ถอนทั้งยวงอะ
ได้ข่าวไปสภามาเดี๋ยวนี้
โอ้ไม่
แหมติดต้องถอนเลยนะ
ครับผม
ครับ รายการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีสปอนเซอร์
ครับผม
เนี่ยเขียวๆเงี้ยหน้าตาคล้ายคุณเลย
สปอนเซอร์เราก็มีหลายตัวนะครับแต่ที่เราขอเน้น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 เลยนะครับก็ขอพูดเรื่องราวของ
ใช่ใช่
ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระ
ครับ
ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระต้นกำเนิดเกิดขึ้นมาได้เนี่ยเพราะว่าขอย้อนอดีตไปสักนิดนะ
เชิญครับเชิญ
เหตุที่ผมต้องทำเป็นยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระขึ้นมาก็เพราะว่า ผมอะปากเหม็นแต่จริงๆมันเป็นมุก
นี่ เป็นมุก
มันเป็นมุกที่
เป็นมุกตลกกัน
พี่โน้ตบอกว่ายืนคุยกันอยู่ดีๆเฮ้ยถั่วแระทำไมถึงปากเหม็นนักวะ
อืม
เท่านั้นแหละอาจารย์เอ้ยเชื่อไหมว่าทุกคนเนี่ยหันมาดมปากผมอะ หันมาดมปากโอ้โห
เล
พูดคำว่าป้าเนี่ย
เออ
เขาพูดป้าใส่จมูกเขา
มันต้องบะกว้างใช่ไหม
อ่ะป้าเขาก็จะ เฮ้ย พูดความว่าลุงดีกว่า
หุบ เออ
ลุง
ลูก
พอลุง
มันออกน้อยออกน้อยเออ
ปาก ออกน้อยหน่อยแล้วก็คิดมุกกันมา
เก่งนะพี่โน้ตเก่ง
ทุกคนน่ะตลกทุกคนอัจฉริยะมาก บางคนก็บอกคำว่าห้า
มันกว้างเลยนะ
ว่างเฮ้ยเปลี่ยนเป็นหก
<laughs> แต่ผมชอบที่ว่า
<laughs>
คุณอ้าปากกว้างเนี่ยชอบชูศรีอะไปยืนข้างคุณพูดอะไรสักอย่างโอ้โหแบบ
โอ้นี่ <laughs>
ชูศรีบอกโอ้โห
รถส้วมเข้าไปคว่ำในปากแล้วเปล่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่ดังเลยนะมุกนั้นอ่ะ
ครับ นั่นแหละไม่รู้นะนี่คือเหตุผลที่ถั่วแระทำไมถึงอยากจะคิดว่าทำวิกฤตให้มันเป็นโอกาส
เออ อ๋อ อืมอืม
ทำไมนะในเมื่อทุกคนบอกว่าถั่วแระปากเหม็นถั่วแระปากเหม็น ผมก็เลยคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าเขาบอกว่าเราปากเหม็นเราก็ต้องสร้างภาพพจน์เราให้ดีขึ้นนั่นต้องทำให้ปากหอมสดชื่นสินะแก้เรื่องราวของช่องปากผมก็เลยไปปรึกษา
อืม
ทันตแพทย์
ครับ
และผู้เชี่ยวชาญทางด้านในช่องปากนะ
อืม
แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเภสัชแล้วก็สมุนไพรไทย
สมุนไพร
ก็เลยคิดว่าทำสมุนไพรไทยดีกว่าเพราะอยากให้สมุนไพรไทยเนี่ยตีแผ่ไปทั่วโลกเพราะประเทศเราเนี่ยไม่ใช่ประเทศ
อืม อืมอืม
อุตสาหกรรม
ครับ
นะครับเป็นประเทศกสิกรรม
ก็เราดัง
กสิกร
ตั้งแต่สมัยพระนารายณ์เนี่ยฝรั่งมังค่ามาต้องมาใช้สมุนไพรไทยนะ
ครับ ใช่
มากเมิกอะ สมัยก่อนอะ
ก็อย่างเงี้ยใช่ครับผมก็เลยไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพร
ครับ
ว่าสมุนไพรที่มันมีคงทนความดีเกี่ยวกับเรื่องในช่องปากมันมีอะไรบ้าง
อืมอืม
ก็ยกตัวอย่างนะฮะอย่างใบคอยอย่างเงี้ยเห็นไหมอาจารย์
โอ้โบราณมากเลย
แต่โบราณน่ะเขาตีเอาอันเล็กๆอ่ะคอยเนี่ยมันมีอะไรอ่ะ มี ขาวๆอ่ะ ยาง
อ๋อยาง
แล้วมาสีฟันใช่ไหมเพราะ
ทำให้ หายปวดหาย
ครับใบมิ้นหรือใบสะระแหน่
ปากหอม
ปากหอมสดชื่นใบฝรั่ง
โอ้โหนี่ เขาบอกว่าดื่มเหล้าสูบบุหรี่เคี้ยวใบฝรั่ง
อ่ะ
ไม่มีเหม็นเลย
ไม่เหม็นตอนหนุ่มๆชอบแอบสูบบุหรี่กินเหล้าก่อนเข้าบ้านที่บ้านใครไม่รู้เดินผ่านก็ลูดใบฝรั่ง
อ่า ใช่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  อืมใช่ใช่
ยัดใส่ปากเพื่อดับกลิ่นปาก
ใช่
นะพอใบฝรั่งแล้วนี่พิมเสน พิมเสนช่วยอะไรอ่ะ
เออพี่เปลี่ยนช่วย
ใช่ไหมพิมเสนช่วยอะไรหนึ่งการ เนี่ยเวลาเราซื้อเข้าไปในปอดเนี่ย
อ่า
มันจะโล่ง
อ๋อ
นี่เห็นไหม พอเป็น ใบชะเอม
จะเอ็ม
ใช่ไหมชะเอมก็รสชาติจะชุ่มชื่นหัวใจใช่ไหมครับแล้วก็อบเชย
อบเชย
เห็นไหม
เขาทำกับข้าวทำอาหารนี่หอม
นั่นแหละ การบูน
กาบุญ
ที่สำคัญเลยเป็นตัวเอกของยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระก็คือการพู ใช่ไหมการพูเนี่ยเรื่องของการปวดฟันการเสียฟันทำให้เหงือกกินปากรากฟันเนี่ยจะดีขึ้น
นี่ กินปากหายหมด
ก็เลยทุกอย่างเนี่ยมันมารวมอยู่ในยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระ นะครับ
ไม่ได้ข่าว ยอดจำหน่ายไปต่างประเทศด้วยนี่
เอาออกหมดแล้ว
เหรอต่างประเทศเขารู้จักคุณด้วยเหรอ
ทำไมเขาจะไม่รู้จักอาจารย์
เหรอ
หน้าตาอย่างนี้มีคนเดียวในโลกนี้
ไอ้ยาจริงเหรอสปป.ลาวมีไหม
ครับ มี
กัมพูชา
มี
เวียดนาม
มี
เมียนมา
มี มีแล้วแต่ยังไปไม่ถึง
เฮ้ยแต่หน้าตาคุณหน้าตาไปทางอิสลามนะ
<laughs> คนพุทธ
ทางบรูไนอินโดมีไหมมาเล
แต่นี้ ครับมีหมดแล้วครับ
เหรอ
ตอนนี้เราก็จะบอกเรื่องราวของวันนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ย
กับ
เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไป ในช่วงต่อไปอาจารย์คิดว่าเราจะพูดเรื่องอะไรกันดี
วันนี้เกษตรไทยหัวใจลูกทุ่งเราจะพูดถึงเรื่องวิกฤตของอาหารสัตว์
อือฮึ
อาหารคน
ฮะ
จากภาวะโควิด ที่เกิดขึ้นมาในรอบ3 ปี
อ้าว
มวลมนุษยชาติล้มหายตายจากกันไปเยอะด้วยไวรัส
อือฮึ
โควิด -19 เท่านั้นยังไม่พอ
อือฮึ
พอวิกฤตมันเกิดเศรษฐกิจก็เริ่ม พังเข้ามา
โอ้โห
เพราะสงคราม
มันเกี่ยวกันไหมกับยูเครนอะไรอะไรรัสเซียยูเครนอะไรมันเกี่ยว
นี่แหละที่พี่ว่าเนี่ย รัสเซียกับยูเครนบ้านพี่เมืองน้องติดกัน
เอาแล้วทำไมอ่ะ
เขาทะเลาะกัน
เขารอกันไม่ได้เกี่ยวกับเรา
ก็ยิงกันเนี่ยที่
เอายิงก็ยิงเอาไป
พอสงครามเกิดมันต้องขาดอะไรมั่งคนตาย
คนตาย
พอคนตายต้องใช้อะไรใช้ยา
อ่า
อาหาร
อ่า
ทุกอย่างต้อง โอ้โหน้ำมัน
อ่า
ลิตรคุณรู้เปล่าตอนนี้น้ำมันลิตรครึ่งร้อยเลยนะ
เหรอ
ลิตรละครึ่งร้อยเลยนะ
50 กว่าบาทเนี่ยนะ
คุณนั่งเครื่องบินฟรีคุณไม่รู้เรื่องอะดิ
โอ้ โหอาจารย์
อ้าวไปงานนู้นงานนี้ฟรีหมดอ่ะ
ปีไหน
ผมนี่ขับรถมาต้องเสียค่าน้ำมันอ่ะ
อ้าวผมก็ไป ผมก็เขาจ่ายค่าน้ำมันเขาจ่าย
ไปเชียงใหม่ฟรีไม่ใช่เหรอ
ฟรีครับแต่ไหลเอียงนะ
อะไรเอียงยังไงอ๋อ
อ๋อ ขอบใจนะ
thank you
งานฝรั่ง thank you นะ
อ๋อ
นี่เอียงอ่ะ
ไม่ได้ตังค์เหรอ
ปะโถ
บอกเขาที่
จิตอาสาไง จิตอาสาไงอาจารย์ก็อยากจะบอกทุกเรื่องเรานะครับเดี๋ยวเรื่องของข้าวโพดเนี่ยเรากำเนิดเกิดที่ไหนทำอะไรค้าขายยังไงผลิตยังไงเดือนวันปีเนี่ยมันได้กี่ตันกี่อะไรยังไงนะอาจารย์นะ
งานนี้ ใช่ รอบและการปลูกที่ไหนแล้วเวลาขาดเราจะต้องแปรรูป
คร่าวๆก่อนได้ไหมอาจารย์
ไปหาที่ไหนมาทดแทนข้าวโพดให้กับอาหารสัตว์
โอ้
และที่สำคัญอาหารมนุษย์อาหารคนเนี่ย คนตายไปหลายล้านคนเนี่ย
เอ้า
จริงๆแล้วรัสเซียยูเครนนี่เป็นแหล่งผลิตอาหารคนนะ
แล้วเราทำไมไม่ผลิตลูกปืนอ่ะ ผลิตระเบิดผลิตรถถังเลย
เราเป็นเมืองเกษตรกรรม
อ๋อ ผมว่าเราเนี่ยจะได้เปรียบ คุณลบกันไปเถอะลบกันไปคุณผลิตอาวุธอะไรก็แต่คุณก็ต้องกิน
คุณกำลังจะเอาก๋วยเตี๋ยวถั่วแระส่งออกกันดิแหมผมรู้
ใช่ไหมอาจารย์
ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ย
่ กินสามมื้อ
คุณ กินสามมื้อ
แล้วคุณยิงกี่มื้อ
มันก็ยิงทุกวันเลยนะ
ยิงทุก
มันก็ยิงสามมื้อสี่มื้อเลยกลางค่ำกลางคืนมันก็ยิงกันนะอาจารย์
แต่มันกินสามมื้อ
แต่มันก็ต้องกินสามมื้อ คุณยิงกันสี่เวลามื้อที่สี่คุณก็ต้องกิน
มันต้องพักกิน
ใช่มันต้องพักกินเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยคุณผมนึกออกแล้วคุณมีก๋วยเตี๋ยวถั่วแระแบบแพคเกจจิ้งแบบไปกินในสนามรบมีไหม
โอ้เนี่ยหนาวอาจารย์
เวฟได้เลยปั๊บต้มปุ๊บกินได้แห้งมีไหม
เหรอ นี่แล้วถ้าอยู่ในสนามรบเนี่ยนะ ถ้าอยู่ในสนามรบเนี่ยมันไม่มีไฟฟ้า
ต้อง
มันไม่มีแก๊ส
ให้คุณจะขายโซลาร์เซลล์ไว้สิ
แล้ว เราจะทำยังไงให้อาหารเราเนี่ยสุกโดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานที่มาจากกระแสไฟมาจากแก๊ส
แล้ว
แล้วเอา
ศัตรูมองไม่เห็นไฟด้วย
ใช่ แล้วเราจะใช้จากไหน พระอาทิตย์นะ
เก็บ
สุริยะเทพ บัดโท
อ๋อวันนั้นคุณไปงานแถลงข่าวรถ ปลูกข้าวโพดนี่
รถ ปลูกข้าวโพด
เบรกสองมี
เบรกสองเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าเราไปเจอนวัตกรรมใหม่
เคยเจอกัน
รถทั้งคันครับมันสารพัดประโยชน์มากในการปลูกข้าวโพด
ใช้คนคนเดียว
ใช้คนคนเดียว
สามารถปลูกข้าวโพดได้วันละกี่ไร่
โอ้
30-40 ไร่
30-40 ไร่ครับ
คนเดียวพัน
8 ชั่วโมงอะ
ไม่อู้
ไม่
ไม่ขาด
โอ้โห
ไม่ลา
ไม่ลา
ไม่สาย
ไม่ป่วย
ไม่ได้หยุดกินน้ำก่อนไม่มี
ไม่หยุดจนถ้าจะหยุดก็คือไอ้คนที่มันจับรีโมทอะ
<laughs>
รถคันนี้ใช้รีโมทได้เลยนะครับท่านผู้ชมผมจะบอกไว้ซะก่อน
ใช่ใช่ วันนี้มีนวัตกรรมแปลกๆใหม่ๆสิ่งน่ารู้สำหรับวงการเกษตรเยอะมากนะครับเต็มเหยียดเลย
ครับ
เบรก2เบรก3 เดี๋ยวเจอกัน
เบรก 2เบรก 3
ช่วงนี้
อย่างเข้าเดือน 6 ฝนก็ตกพรำพรำกบมัน
นั่นแน่ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนพอดี
ก็ร้องงึมงำ
โอ้โห
ระงมไม่ทั่วท้องนา
ผมว่าคุณเล่นตลกก็ดีแล้วร้องเพลงไม่น่าจะรุ่ง ผลงานเพลงของลุงเพชรแหลมสิงห์
ครับ
ฝนเดือน6ช่วงพักเบรกนี้ฟังเพลงจากศิลปินลุงเพชรแหลมสิงห์สัก2เพลงเป็นเพลงจาก ชื่อเพลงแรกก็คืนฝนตก
คืนฝนตก
แล้วก็ฝนเดือน6
ฝนเดือนหก
2เพลงนะครับ
อบอบ
นี่แหละเนี่ยใช่ใช่
อบอบมุกเนี่ยตลกเอาไปเล่นกันใช่ป่ะ
ท่านเป็นคนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี
ครับ อ๋อ
เพลงนี้นานมากนานมาก
แต่แดดำ แต่แดดีแดดีดำ
อบอบ
แต่ดีดำ แต่แดดีแดดีดำ
อบอบ
แต่ดีอีกนานไหมเนี่ยจะอบอบอีกนานไหมเนี่ย
อ่ะช่วงนี้พัก
เฮ้ย
ฟังเพลงสัก2 เพลงครับ
ทำไมปล่อยเร็วจังอะผมยังคุยไม่จบเลยอะ
เดี๋ยวไปฟังคนร้องตัวเป็นๆลุงเพชรแหลมสิงห์ตัวจริงตัวแรกพักสักครู่ดีกว่าเพราะ
ลูกเพชรยังอยู่ไหมอะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
แล้วใครที่พ่อไวพจน์ไปแล้ว
ไปแล้ว
แล้วใครอีกนะ
สอนชัยเอ้ยสอน
สอนคีรี
เพชรไปแล้วสอนคีรีไปแล้ว
สอนเพชร ไปแล้ว
สอนสุดท้ายยังอยู่
สอน <laughs> ให้มันเล่นอย่างนี้ไม่ได้ตลกอ่ะสอนนู่นสอนนี่ไปแล้วแต่สอนสุธายังอยู่
สอนสุดท้ายยังอยู่ครับช่วงนี้พักสักครู่ฟังเพลงสัก2เพลงจาก
นี่ ครับ
ลุงเพชรแหลมสิงห์ครับผม
อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหก อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหก อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหกรู้ไหมน้ำตาพี่ไหลตกเสียอกเสียใจน้องไม่ฟังพี่ เรารักกันมาเป็นเวลาตั้ง5-6 ปีไปเชื่อข่าวลือเขาได้ว่าพี่มีเมียอยู่ที่บางกอก อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่พูดปดน้องเอ๋ยน้ำตาพี่ไหลหยดจนหมดหัวใจพูดไม่ค่อยออก มันเจ็บหัวใจเหมือนว่าใครเอาเข็มมาตอกหัวอกระบมคืนคมคัดยอกพี่อยู่บางกอกเห็นจะไม่นาน อภิโทโอ อภิทางน้องน้องบ้านนา ขอร้องน้องอย่าผู้เบาเชื่อเขาประจานถ้าพี่โกหก ขอให้ตกเมืองโยมพบาลถ้าพี่นั่งรถไฟกลับบ้านขอให้รถไฟวิ่งตกราง อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหกน้องลืมสัญญาคืนฝนตกหัวอกของพี่ร้อนเหมือนไฟยาง ตัวพี่มันจนแม่น้ำมนจึงแกล้งปิดทางลืมสิ้นเมื่อคืนฝนตกเปียกร่างพี่หาลมกลางให้น้องแทบตาย อภิโท อภิทังน้องนางบ้านนา ขอร้องน้องอย่าผู้เบาเชื่อเขาประจาน ถ้าพี่โกหกขอให้ตกเมืองโยมพบาลถ้าพี่นั่งรถไฟกลับบ้านขอให้รถไฟวิ่งตกราง อยู่ดีๆน้องหาว่าพี่โกหกน้องลืมสัญญาคืนฝนตกหัวอกของพี่ร้อนเหมือนไฟยาง ตัวพี่มันจนแม่น้ำมนจึงแกล้งปิดทางลืมสิ้นเมื่อคืนฝนตกเปียกร่างพี่หาลมกลางให้น้องแทบตาย อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่ว ท้องนา ฝนตกที่ไร คิดถึงขวัญใจ ของข้า แม่ดอกสโน บ้านนา น้องเคยเรียกข้าพอดอกสะเดา อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกโปรยโปรยหัวใจพี่ร้องโอ้ยโอ้ย คิดถึงแม่ดอกการเช่า ฝนตกลงมาคิดถึงควันตาน้องเจ้า ไม่เจอหน้าน้องแม่เงา หรือลืมรักเราเสียแล้วแก้วตา ถามว่าฝนเอ๋ย ทำไมจึงตก ตอบว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า ถามว่าพี่เอ๋ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตา ตอบว่าหัวใจ ของข้าคิดถึงแก้วตาจึงร้องไห้ อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตก ปรอยปรอย พี่ยังมาลงยืนคอย น้องจนพี่ปวดหัวใจ ฝนตกพรำพรำพี่ยิ่งระกำมองไม่ พี่ต้องตากฝนทนหนาวใจ น้องจากพี่ไปเมื่อเดือนหกเออ ถามว่าฝนเอ๋ยทำไมจึงตก ตอบว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า ถามว่าพี่เอ๋ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตา ตอบว่าหัวใจ ของข้าคิดถึงแก้วตา จึงร้องไห้ อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตก ปรอยปรอย พี่ยังมาลงยืนคอย น้องจนพี่ปวดหัวใจ ฝนตกพรำพรำพี่ยิ่งระกำมองไม่ พี่ต้องตากฝนทนหนาวใจ น้องจากพี่ไปเมื่อเดือนหกเออ
F F.